สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกแล้วครับ รถคันนี้ครับเข้าใหม่ครับ อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่ครับ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี ตัวนี้ติด ซี เอ็น จี นะครับ ซี เอ็น จี โรงงานเลย ตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์เงินครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่กันเลยครับ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลย โทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันก่อนได้ครับ โทรมาเช็คราคาได้ครับสำหรับรถสไลด์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ส่วนหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟคู่หน้าได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ โคมสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสองเส้นครับ กระจังหน้า สวยๆ แบบนี้เลย มีตาโตโยต้าสวยๆ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะครับ ต้องบอกว่าสวยใสไม่มีรอยหมอง รอยแตกรอยร้าวเลยครับ กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับทะเบียนคอระฆังสอเสือ สี่สี่เจ็ดสาม ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกรอบเป็นกรอบของเพชรยนต์ให้ครับ กันชนหน้าแนบชิดกับแก้มหน้าเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานเลย สีบรอนซ์เงินห้ารู รัดด้วยยางบิดสโตนครับมาพร้อมกับแม็กอลลอยครับ แท้เดิมโรงงานเลย สีบรอนซ์เงินห้ารูครับ รัดด้วยยางบิดสโตนอีโคเปียครับ อี พี สามร้อย ซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ครับ ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยางบิดสโตนต้องบอกว่าคุณภาพอยู่แล้วครับ ดอกยางร่องยางครับ ยังเหลือๆลึกๆเลย เรามาดูเบ้าโช้คซุ้มล้อกันบ้างครับซีลเดิมครับ สีไข่สวยๆแบบนี้ครับ ซีลเดิมต้องสีไข่นะครับ ผมบอกไว้ก่อน เบ้าโช้คนะครับ สปริงเดิมเลย มาร์คสีโรงงานยังอยู่ครับ ผมจะเน้นไปที่โครงสร้างรถนะครับ คันนี้ ผิวพรรณของเขาก็ต้องบอกว่ายังสวยใสเนียนๆอยู่ครับ กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลย คันนี้มีกันสาดมาให้แล้วครับ ทั้งสี่บานเลยฟิล์มติดมาให้พร้อมครับ ฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ จะทึบๆนิดนึง ผมให้ดูในส่วนหลังคาก่อนครับ หลังคาสวยใสครับ อาจจะมีรอยฝุ่นบ้างครับเล็กน้อย เพราะว่ารถอยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่ครับคันนี้ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่า มีบันไดข้างมาให้ด้วยครับ ไม่ใช่บันไดครับขออภัย สเกิร์ตข้างครับ สวยๆแบบนี้เลย มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกเป็นกระจก โตโยต้าแท้รอบคันเลย มาดูภายในกันบ้างครับ มาเริ่มกันที่ประตูฝั่งซ้ายกันก่อนเลยดีกว่าครับ สภาพต้องบอกว่าสวยใสแน่นอนครับคันนี้ ผมให้ดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างเดิม เดิมแท้แน่นอนครับ เพชรยนต์การันตีให้อยู่แล้วครับณจุดนี้ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน นี่ครับ น็อตเสาบีประตูหลังสวยๆครับ ไม่เคยขยับเลยครับ เพจครับ ปีสิบสองครับ สิบสองจุดสิบสอง แท้นะครับคันนี้ หนึ่งจุดหก E C N G น็อตไม่เคยขยับครับ เหมือนเดิม บอดี้โครงสร้าง สวยๆเลย บอดี้เดิมแน่นอน โครงสร้างเดิม ดูทั่วๆครับ ดูกันทุกจุดเลย นี่ครับ สวยๆ ใสๆแบบนี้ครับ ท่านใดได้ไปใช้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ประหยัดน้ำมันด้วยครับ สามารถเติม เอ็น จี วี ได้ครับ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างครับ สีสันของเขาสวยจริงๆครับ สวยเงาๆ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้พร้อมแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับ อยู่ตรงนี้เลย ตาโตโยต้าโลโก้ หนึ่งจุดหก E C N G ครับ โคโรล่าอัลติส มีให้ครบเลย คิ้วโครเมียมฝาท้ายสวยๆครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดมาพร้อมกับไฟทับทิม สอง ดวงครับ อยู่ที่กันชนท้าย ผมให้ดูสภาพไฟกันก่อนครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ เม็ดเรียงๆเลย ไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ไม่มีรอยหมองเลย สวยๆ ใสๆแบบนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างครับ กุญแจจะได้เป็นกุญแจรีโมทไขแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ให้ดูโครงสร้างก่อนครับ ร่องน้ำเม็ดอาร์ครับ ซีลเดิมๆสวยๆเลย อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนครับ ได้เลือกก่อนครับ เกิด เซลล์ท่านอื่นมารีวิวอาจจะไม่อยู่แล้วครับตรงนี้ผมเลยชิงมาให้ดูกันก่อนครับณจุดนี้ดูโครงสร้างเดิมๆไปด้วยเลยในระหว่างที่รถกำลัง ปรับสภาพอยู่ครับ ซีลเดิมครับร่องน้ำเดิมๆ สวยน่าใช้มากครับคันนี้ ประหยัดน้ำมัน เติมแก๊สได้ด้วยครับแก๊สถังหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับเต็มถังครับวิ่งยาวๆเลยสองร้อยโลได้ คานหลังสวยๆนะครับถังแก๊สจะอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่สามารถจะรื้อได้ครับอันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ข้างใน ไม่ชำรุดแต่อย่างใดครับแต่ตอนนี้ถอดพรมพื้นอยู่ครับเนื่องจากเอาไปทำความสะอาดครับ ก็เลยต้องมาเก็บอุปกรณ์ไว้ข้างหลัง เราจะได้ดูโครงสร้างภายในไปด้วยเลย ว่ามันมีชนหนักตัดต่อมาไหมหรือจมน้ำมาไหมครับมันสามารถดูได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ขออนุญาตเปิดประตูแป๊บหนึ่ง ผมจะไล่ไปทีละส่วนทีละส่วนแล้วกันครับ นี่ครับแผงประตูเดิมๆลดราคาสองกลางๆครับไม่แพงครับ นี่ครับแผงประตูส่วนนี้แกะไปทำนะครับ แกะไปทำสีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียว สีเดียวกับแผงประตูนี้เลย ภายในเป็นสีดำตัดกับสีเบจสวยๆนะครับ ผมให้ดูโครงสร้างของรถคันนี้ ซีลเดิมน็อตเดิมไม่ขยับเลย ประตูทั้งสี่บานครับ ซีลเดิมน็อตเดิมหมดสครับเพจมีให้ครับ นี่ครับ เสา A เสา B สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับตรงนี้ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยครับคันนี้ สวยมากๆเพียงแต่ว่าต้องทำความสะอาดนิดนึง เอาไปทำสปาครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสี่ก้าน โตโยต้าแท้เดิมโรงงาน มีตาโลโก้อยู่ชัดเจนครับ พวงมาลัย สภาพ ดีครับ น่าจะไมล์น้อยครับคันนี้ไมล์แสนสาม นี่ครับแก๊สโรงงานกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่ครับสภาพ จะเป็นประมาณนี้ ให้ดู ทุกจุดเลย นี่ครับถ้ารถจมน้ำหรือตัดต่อนะครับจะต้องมีรอยเชื่อมรอยทาสี รอยพ่นสีอย่างแน่นอนครับ พ่นสีพื้นสีอะไรประมาณนี้แต่อันเนี้ยซีลก็ยังเป็นซีลเดิมอยู่ครับไม่มีรอยตัดต่อไม่มีอะไรเลย ไม่จมน้ำครับสนิมไม่ขึ้น คันนี้นะครับถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับ ถ้าคันนี้ยังไม่ขายไปก่อนนะครับ ผมจะมารีวิวให้ชมอีกรอบนึง ตอนที่เสร็จแล้วนะครับ สวยแน่นอน ตอนนี้ถอดพรมไป ทำสปาอยู่ครับ ทำความสะอาดเล็กน้อยกับเบาะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเมตรครับ น้อยมากๆเลยครับคันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ออกรถได้ทุกอาชีพครับ โทรมาคุยมาปรึกษากันได้ครับ นี่ครับสภาพคอนโซล มีรอยเล็กน้อยครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน วิทยุ เอฟ เอ็ม ใช้ได้ปกติครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย ที่สำคัญคือ เติมแก๊สได้ครับ ประหยัดครับ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ใช้ได้ปกตินะครับ แอร์แบบอนาล็อกครับ ปรับได้สี่ระดับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ เอ้ย ขออภัยครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับ หัวเกียร์เป็นวัสดุเป็นหนังครับ ฐานเกียร์สีบรอนซ์เงินสวยๆ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆครับ น่าใช้มากๆเลย ให้ดูฝ้าเพดานกันบ้างครับ ไม่มีรอยเจิมสีเลย ไม่มีรอยขีดข่วนครับ ให้ดูสภาพเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ เบาะเต็มใบเลย ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับ มีแค่เบาะคู่หน้า เก็บไปทำสปาครับ แกะออกไปทำสปา กับพรมครับ สองอย่างเท่านั้นครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อยากมาชมรถด้วยตนเองครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาชมได้ทุกวันเลย เราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ สี่สูบนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้ครับ ที่สำคัญเติมก๊าซ เอ็น จี วี ได้ด้วยครับ ประหยัดแน่นอนครับคันนี้ ผมให้ดูสภาพเครื่องยนต์กันก่อนครับ รางหัวฉีดมาร์กสียังอยู่ครับ สวยๆแบบนี้เลย เสียงเพราะๆครับ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีโรงงานยังอยู่ครับ ใสๆเลย ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ มีมาให้ครับคันนี้ ปลอดภัยในการเบรกอย่างแน่นอนครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์กันก่อนครับ สวยๆเลยรอยมาร์กสีแต้มสีอยู่ครบครับ มาเริ่มกันที่แก้มซ้ายกันก่อนเลยหัวน็อตเดิมครับไม่ขยับเลย ร่องสวยๆแบบนี้ครับเม็ดอาร์คซุ้มล้อเบ้าโช้ค คมๆครับซีลเดิมๆฝาเดิมครับน็อตไม่ขยับเช่นเคยคันนี้ สวยน่าใช้น่าจับจองเป็นอย่างมากครับ นี่สภาพฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทครับอยู่ครบ สติกเกอร์แอร์มีให้ อาร์คสวยๆฝาบางๆ ซีลเดิมโรงงานแท้แน่นอนครับ เล็บจิกเข้าอยู่ครับนุ่มๆ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวมันจะคืนรูปขึ้นมาเอง ตาโตโยต้าปั๊มลึกๆชัดเจนครับ เดิมแท้แน่นอนครับหน้าเดิมคันนี้ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ รถไม่เคยกลับไมล์กอไมล์ รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องครับทางเพชรยนต์รับประกันให้ครับจุดนี้ นี่ครับซุ้มล้อสองฝั่งครับ เม็ดอาร์คคมๆเลย ซีลเดิมสวยๆครับสีพื้นครับสีไม่มีเพี้ยนนะครับพวกนี้ สีห้องเครื่องเป็นสีเดียวกันหมดเลย นี่ครับ ตาปั๊มสวยๆลึกๆแบบนี้เลย คานหน้าครับ รูกลมๆครับคานหม้อน้ำ สีเนี่ยครับสีสองชิ้นนี่ก็สีเดียวกันครับ สีไม่เพี้ยนเลยสีเป็นสีพื้นนะครับ คานสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวดูคานข้างหน้าบ้างครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับตัวตัวนี้ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบสอง ครับติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ครับ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ครับถึงที่เลยบริการรถสไลด์จัดส่งทั่วประเทศเลยหากท่านใดสนใจนะครับ โทรมาคุยกันมาปรึกษากันได้ครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ